โรงเรียนเทศบาลแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ช่วงก่อนพักเที่ยงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆโรงเรียนนี้นั้นมีครูอยู่กัน10 กว่าคนณห้องป .5/2 ครูนิดาเป็นครูประจำชั้นเธอกำลังนั่งตรวจงานเด็กอยู่ ซึ่งเธอนั้นก็ต้องหยุดอยู่กับเสียงเรียกเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นมา ครูนิดาคะ อ้าวครูวันเพ็ญตรวจงานเด็กอยู่เหรอคะ ค่ะงานเยอะมากเลย พักนี้ครูวันเพ็ญลางานบ่อยนะคะ อย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยค่ะ เห็นครูเชาพูดกับครูเดือนว่าผอ.ท่านไม่ค่อยพอใจอยู่ นี่ว่าครูวันเพ็ญนั้นอย่าเพิ่งลางานบ่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะครูนิดา คือช่วงนี้ที่บ้านของเพ็ญนั้นมีปัญหาเพ็ญไม่ได้อยากลาให้เสียงานเสียการหรอกแต่มันจำเป็นจริงๆนิดาเข้าใจครูเพ็ญค่ะเมื่อคุยกันได้สักพักหนึ่ง ต่างคนก็ต่างได้แยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนเอง ครูวันเพ็ญเธอจะสอนเกี่ยวกับดนตรีไทยช่วงบ่ายโมงกว่าๆขณะที่เด็กเล่นระนาดอยู่นั้นครูทิพย์ซึ่งเป็นครูที่ไม่ค่อยชอบหน้าครูวันเพ็ญสักเท่าไหร่ก็ได้มาเรียกครูวันเพ็ญ วันเพ็ญผอ.เรียกพบด่วน เรื่องอะไรเหรอคะ ฉันจะไปรู้เหรอไปพบผอ.เดี๋ยวก็รู้เองแหละมาถามฉันฉันจะไปรู้กับเธอไหม เธอตอบมาอย่างที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นัก หลังจากนั้นครูวันเพ็ญก็ได้เข้าไปหาผอ.แล้วก็ถามผอ.ว่าให้ฉันมานั้นมีอะไรหรือคะผอ.ก็ได้มองหน้าเธอเล็กน้อยก่อนที่จะถอนหายใจ ครูวันเพ็ญผมขอพูดตรงๆเลยนะ ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณนั้นน้อยลง คุณลางานได้แทบทุกวัน ครูก็รู้ว่าโรงเรียนของเรานั้นต้องการครูที่มีคุณภาพ ผมจะไม่อ้อมค้อมนะผมให้คุณออก ไม่มีคำอ้อนวอนจากปากครูวันเพ็ญมีเพียงแต่น้ำตาใสๆปริ่มออกมาผอ.งั้นดิฉันขอทำหน้าที่ครูเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ดิฉันขอทำงานอีกวันผอ.ก็ตอบมาว่าได้พรุ่งนี้คุณก็มาทำงานพร้อมกับเก็บข้าวของของคุณ หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับมาสอนเด็กๆตามปกติเหมือนว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้าวันต่อมาครูวันเพ็ญเข้าห้องสอนแล้วก็ทำตัวปกติ ครูครับทำไมวันนี้ครูใส่ชุดสีดำล่ะครับ อ๋อวันนี้ตอนเย็นครูจะไปงานศพ เธอตอบพร้อมกับใบหน้าที่เศร้าๆบรรยากาศการสอนก็เหมือนกับทุกๆวัน เธอไม่ได้บอกกับเด็กๆว่าเธอนั้นจะออกจากที่นี่ ยังคงสอนต่อไป เมื่อหมดชั่วโมงเรียนครูทิพย์ก็ได้เข้ามา วันเพ็ญได้ข่าวมาว่าผอ.นั้นไล่เธอออกเหรอเสียใจด้วยนะแต่จะทำไงได้ล่ะเธอทำตัวเอง สิ้นเสียงพูดครูทิพย์ก็ได้เดินออกไปจากห้อง ขณะที่กำลังเดินออกจากห้องดนตรีครูนิดาเดินเข้ามาพอดี อ้าวนิดามาปลอบครูวันเพ็ญเหรอเธออยู่ในห้องคงทำใจไม่ได้จู่ๆก็โดนไล่ออกเฮ้ยน่าสงสาร พูดจบเธอก็ได้เดินจากไป ครูวันเพ็ญคะ นิดรู้เรื่องครูแล้วนะคะ ครูต้องเข้มแข็งครูเป็นครูที่ดี ยังไงคนดีก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ ครูนิดานั้นปลอบใจ ฉันไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณครูนิดามากเลยนะคะที่ครูนั้นดีกับฉันมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆเวลาผ่านไปถึงเวลาเลิกเรียนขณะที่ภารโรงปิดห้องอยู่นั้นอ้าว ครูวันเพ็ญยังไม่กลับบ้านอีกเหรอครับ เพ็ญขอตรวจงานให้เสร็จก่อนค่ะ ลุงคะเดี๋ยวเพ็ญปิดห้องให้เอง ครับงั้นผมรบกวนคุณครูด้วยแล้วกันนะครับ พูดจบภารโรงก็ได้เดินจากไปเหลือไว้แต่เพียงครูวันเพ็ญในห้องดนตรีไทย พอถึงรุ่งเช้าขึ้นอีกวัน เมื่อภารโรงได้มาทยอยเปิดห้องแต่ละห้องจนมาถึงห้องของดนตรีไทย นี่ครูวันเพ็ญไม่ได้ล็อกห้องให้เราเลยเหรอนี่ นี่ถ้าเข้าของหายขึ้นมาผมไม่สวยแย่เหรอ บนเสร็จภารโรงก็ถึงกับปะงักหายท้องตึง เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบเข้ากับร่างที่ไร้วิญญาณของครูวันเพ็ญ ที่อยู่กลางห้องตรงขือ พระเจ้าแทบสิ้นสติภารโรงนั้นไม่รอช้ารวบรวมสติวิ่งไปบอกกับพวกอาจารย์ที่มาถึงโรงเรียนแล้วเพียงไม่กี่คน พอหลังจากเสร็จสิ้นงานของครูวันเพ็ญเป็นที่เรียบร้อย ห้องดนตรีก็ถูกปิดตาย จนเวลาผ่านไป2 เดือนเศษ ได้มีครูคนใหม่เข้ามาสอนแทนครูวันเพ็ญที่ชื่อว่าครูสุนี พอมีครูคนใหม่เข้ามาผอ.จึงเปิดห้องดนตรีไทยอีกครั้ง และให้ทุกคนปิดเรื่องการตายของครูวันเพ็ญ การเรียนการสอนนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งครูสุนีสั่งให้เด็กๆนั้นทำความสะอาดห้อง จนเธอไปพบกับระนาดของครูวันเพ็ญเข้าเธอจึงคิดที่จะใช้เป็นเครื่องสอนประจำตัว และเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับเธอในขณะที่เธอนั้นสอนอยู่ จู่ๆระนาดตัวนั้นก็ดังขึ้นทำเอาเด็กในห้องนั้นแตกตื่น ชวนขนลุกผวาไปตามๆกัน วันต่อมาครูสุนีก็ได้เจอเข้ากับตัวเอง ระนาดที่เธอเล่นอยู่จู่ๆสายก็ขาด เธอจึงเดินค้นหาสายระนาดเพื่อที่จะเปลี่ยนอันใหม่ เธอเดินหาวนรอบๆห้องอยู่สักพัก และเมื่อเธอหันมาที่เดิมที่ระนาดตัวนั้นเธอก็แทบจะช็อกหัวใจของเธอนั้นหลุดลงไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วผู้หญิงผมยาวชุดสีดำนั่งเล่นระนาดแล้วค่อยๆหันหน้ามาหาเธอ หน้าตานั้นซีดอย่างกับศพเสยะยิ้มตาลึกโบ ทำเอาครูสุนีนั้นสลบไปในทันที เดือดร้อนเด็กๆที่ต้องเข้ามาช่วยเอายาลมยาหม่อง และเมื่อครูสุนีฟื้นขึ้นมา ก็เริ่มสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้นั้นเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับระนาดตัวนั้น เธอจึงไปถามครูหลายๆคนแต่ก็แทบไม่มีใครจะให้คำตอบแก่เธอได้สักคนเดียว เธอจึงได้ไปถามภารโรง แต่ทีแรกภารโรงก็ทำท่าแบบกระอ้อมกระแอมไม่กล้าที่จะบอกครูสุนี ครูสุนีก็เลยยัดเงินไป 1,000 บาทเพื่อที่จะเป็นค่าเสียเวลา เมื่อภารโรงพูดจบประโยค พอครูสุนีรู้ความจริง ถึงกับเขาอ่อนอีกครั้งด้วยความที่สงสารปนกับความกลัว จากสภาพสยดสยองที่เธอได้เห็นกับตาของตัวเอง ห้องดนตรีไทยคือที่จบชีวิตของครูวันเพ็ญ เธอผูกคอตายใกล้ๆกับระนาดเอกของเธอ ครูสุนีไม่คิดที่อยากจะสอนที่นี่ต่อจึงได้ขอลาออกในทันที เย็นวันเดียวกันนั้นเมื่อนักเรียนนั้นกลับไปหมดแล้ว เหลือเพียงแต่ผอ.และครูทิพย์สองคน ก็ได้พูดคุยถึงผีครูวันเพ็ญกันสักพักก็ได้ยินเสียงระนาดดังขึ้นมาจากห้องนั้นเป็นห้องเดียวกับห้องที่ครูวันเพ็ญนั้นได้ผูกคอเสียชีวิตผอ.จึงชวนกันไปดูอย่างกล้าๆกลัวๆจนมาถึงที่ห้องของดนตรีไทย ทั้งสองก็ต้องปะหะ ครูทิพย์ถึงกับกรี๊ดฟังไม่ได้สับผอ.นั้นยืนเกร็งเหมือนกับถูกสาปให้กลายเป็นหินยังไงอย่างนั้นเลย เพราะว่าทั้งคู่ได้เจอเข้ากับร่างของครูวันเพ็ญที่ห้อยโหนลงมาต่อหน้าต่อตาแล้วก็ได้มาเสยะยิ้มเหมือนที่ยิ้มให้กับครูสุนี เมื่อทั้งสองตั้งสติได้เพียงแค่เล็กน้อยจึงพากันวิ่งหนีสุดชีวิต เพื่อที่จะออกมาจากห้องดนตรีห้องนั้น แต่ไม่ทันไรประตูเจ้ากรรมมันก็ถูกปิดอัตโนมัติ เสียงกรีดร้องของทั้งสองก็ชวนให้สะพรึงกลัวยิ่งนัก จนผ่านไปจนถึงรุ่งเช้าทุกคนในโรงเรียนก็ได้มาเห็นภาพทั้งสอง ก็คือผอ.กับครูทิพย์ ต่างก็พากันเวทนาผอ.นั้นเพ้ออยู่ตลอดอย่าผมกลัวแล้ว ผมกลัวแล้วครูวันเพ็ญผมขอโทษ ส่วนครูทิพย์บัดนี้ก็กลายมาเป็นคนบ้าเสียสติไปแล้ว